สวัสดีแฟนๆมออินเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับโดยโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับนัดเปิดซีซั่นนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับ อาร์เซนอลครับโดยทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะอุ่นเครื่องที่ผ่านมาค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ย ไม่แพ้ใครนะครับเป็นการชนะสี่ และก็เสมอสองเกมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับชนะ ฟิออเรนน่าด้วยการยิงจุดโทษนะครับในเวลาเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับขณะที่ทางด้านอาร์เซนอลนะหกนัดหลังสุดนะครับ เป็นการ ชนะ แพ้สองนะครับ ชนะ สาม และก็เสมอหนึ่งในเกมล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับเป็นเกมชนะแอตเลติกบิลเบานะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับเกมคู่นี้นะครับค่อนข้างจะสูสีกันดีทีเดียวนะครับโดยทั้งคู่นะครับในการจัดตัวผู้เล่นนะครับผมดูว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมรุกนะครับคง ใช้เบนจามินเชสโก้นะครับขณะนี้สองตัวบนนะครับใช้ทางด้านมาเตอุสคุนย่านะครับแล้วก็ไบอันเอมโบโมนะครับขณะที่ทางด้านอาร์เซนอลเองเนี่ย เกมรุกก็คงใช้ โยเคเรสนะครับแล้วก็ยังมีซาก้า มีมาตินโอดิกาแล้วก็มีกาเบียนมาติเนลลี่นะครับซึ่งใน เกมคู่นี้ตามโจทย์เนี่ยเขายังให้อาร์เซนอลเหนือกว่าอยู่เกือบ ครึ่งชั้น เหนือกว่าอยู่ประมาณครึ่งชั้นนะผมยังดูว่าเกมค่อนข้างจะออกเบียดออกได้ทั้งสามหน้านะครับและยิ่งเป็นนัดเปิดซีซั่นด้วยผมยังดูว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ได้นัดนี้ไม่น่าแพ้ครับคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ